มาพบกับ Teacher สิริประภา ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง การออกแบบขั้นตอนการทำงาน และการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python เราอยู่ในหัวข้อที่ สามจุดสอง นะคะ ในสัปดาห์นี้ สัปดาห์แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องโครงสร้างการทำงานแบบเรียงลำดับนะคะ ในส่วนของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรามีการเรียนในส่วนของโครงสร้างการทำงานแบบเรียงลำดับ ก็จะมีทั้งหมด สอง ลักษณะด้วยกันนะคะ ที่เราจะแบ่งแยกกันออกไป ก็จะเรียนในเรื่องของความหมาย ตัวอย่างการเขียนโปรแกรม โดยต้องการใช้โปรแกรม Python เพื่อสั่งงานให้แสดงหน้าจอการทำงานนะคะ Topic ของเราในวันนี้คือ โครงสร้างการทำงานแบบเลือกทำนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนการสอน เราไปพบกับ conversation กันก่อนนะคะ Student อย่าลืมอ่านตาม conversation ให้ teacher ด้วยนะคะ
Some vocabulary you should know. Pandemic. An occurrence in which a disease spreads very quickly over a wide area New normal. The new behavior and lifestyle society Flatten the curve. Public health strategy to slow down the spread of infection over a period of time. Rona. Slang for a global pandemic that put the entire world on lockdown. Quarantine. A strict isolation imposed to prevent the spread of disease.
ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ conversation มาพบกับ vocabulary หรือคำศัพท์เทคโนโลยีน่ารู้ เรามา spell ไปพร้อมกันเลยนะคะ Number one selection structure S E L E C T I O N S T R U C T U R E อ่านว่า selection structure หมายถึงโครงสร้างแบบลำดับ Number two enable E N A B L E อ่านว่า enable หมายถึง เปิดการใช้งาน Number three disable D I S A B L E อ่านว่า disable หมายถึง ปิดการใช้งาน ก็มาพบกับแบบพัฒนาทักษะลับสมอง หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง อีกเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อโครงสร้างการทำงานแบบเลือกทำ พร้อมแล้วไปกันเลย Let's go Number one จุดเด่นของภาษาไพทอนคือข้อใด กอไก่ เป็นภาษาที่มีโครงสร้างไม่ซับซ้อน ขอไข่ เป็นภาษาที่ใกล้เคียงกับภาษาเครื่อง คอควาย ทำงานได้เร็วกว่าภาษาอื่นๆ งองู เป็นภาษาธรรมชาติ Very good. เฉลยข้อหนึ่งนะคะ ตอบกอไก่ เพราะภาษาไพทอนมีโครงสร้างไม่ซับซ้อน ทำให้เขียนโปรแกรมง่าย และไม่จำเป็นต้องใช้คำสั่งจำนวนมาก Number two ข้อใดคือความหมายของตัวแปรในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ กอไก่ เป็นตัวเปลี่ยนภาษาคอมพิวเตอร์ ให้เป็นภาษาที่เครื่องคอมพิวเตอร์เข้าใจ ขอไข่ ใช้แทนตำแหน่งหน่วยความจำในเครื่องคอมพิวเตอร์ คอควาย ใช้สำหรับการแสดงผลลัพธ์ทางจอภาพ งองู ใช้สำหรับข้อมูลที่ต้องการเปลี่ยนค่า Very good. ข้อ สอง เฉลย ขอไข่ เพราะตัวแปรใช้แทนตำแหน่งหน่วยความจำในเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่ใช้เก็บข้อมูลเพื่อนำไปประมวลผล Number three ข้อใดคือความหมายของภาษาระดับสูง กอไก่ ภาษาที่เขียนด้วยรหัสเลขฐานสองที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ ขอไข่ ภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใกล้เคียงภาษามนุษย์ คอควาย ภาษาที่เขียนด้วยภาษาอังกฤษ งองู ภาษาแอสเซมบลี Very good.
ข้อ สาม เฉลย ขอไข่ เพราะภาษาระดับสูงเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ Number four ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการใช้คำสั่ง input กอไก่ รับข้อมูลแบบ string ขอไข่ ใช้รับข้อความอย่างเดียว คอควาย รับข้อมูลแล้วนำมาคำนวณได้ทันที งองู รับข้อมูลเป็นตัวเลขที่นำไปประมวลผลได้ทันที Very good. ข้อ สี่ เฉลย กอไก่ เพราะคำสั่ง input ในการเขียนโปรแกรมเป็นการรับข้อมูลแบบสตริง Number five ถ้าหากต้องการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สิ่งแรกที่ควรดำเนินการคือข้อใด กอไก่ เขียนผังงาน ขอไข่ เขียนอัลกอริทึม คอควาย วิเคราะห์ความต้องการ งองู ออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหา Very good. ข้อ ห้า เฉลย คอควาย เพราะสิ่งแรกที่ควรดำเนินการในการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ คือวิเคราะห์ความต้องการ ทำให้ได้ทราบจุดประสงค์ของการเขียนโปรแกรม Number six ข้อใดกล่าวถึงคำสั่ง if ได้ถูกต้องมากที่สุด กอไก่ ใช้ตรวจสอบเงื่อนไข ขอไข่ ใช้สำหรับเลือกทำหลายทิศทาง คอควาย ใช้สำหรับการเลือกทำแบบสองทางเลือก งองู ใช้สำหรับเลือกว่าประโยคต่อมาจะทำหรือไม่ Very good. ข้อ หก เฉลย งองู เพราะคำสั่ง if ใช้สำหรับเลือกว่าประโยคต่อมาจะทำหรือไม่ Student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ มาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนการสอนของเรากันเลยนะคะ Topic ของเราวันนี้คือ โครงสร้างแบบเลือกทำ Selection Structure ตัวหนังสือที่ teacher ทำสีแดงไว้นะคะ ให้ Student ขีดเส้นใต้วงกลมหรือไฮไลท์ข้อความนะคะ เป็นใจความสำคัญ Student อย่าลืมทำให้ teacher นะคะ โครงสร้างการทำงานแบบเลือกทำ หรือโครงสร้างการทำงานแบบมีเงื่อนไข เป็นลักษณะการทำงานของโปรแกรมที่มีกระบวนการทำงานที่จะต้องมีการตัดสินใจ หรือต้องมีการพิสูจน์ ตรวจสอบผ่านเงื่อนไขใด ๆ เสียก่อน ทั้งนี้รูปแบบโครงสร้างการทำงานของโปรแกรมแบบเลือกทำสามารถแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง แบบ Single Selection เป็นลักษณะกระบวนการทำงานของโปรแกรมที่ต้องพิสูจน์เงื่อนไขหนึ่งครั้ง และหากผลการพิสูจน์เงื่อนไขที่ได้ออกมาเป็นจริง ก็จะทำงานตามวัตถุประสงค์หรือคำสั่งที่ต้องการ แต่ถ้าผลการพิสูจน์เป็นเท็จ ก็จะไม่ทำงานใด ๆ เลย โดยมีลักษณะการเขียนผังงานและคำสั่งควบคุมการทำงานภาษา Python ดังนี้ การเขียนคำสั่งควบคุมการทำงานตามโครงสร้าง โครงสร้างการทำงานแบบเลือกทำ โปรแกรมมีกระบวนการตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดโดยมี สาม ลักษณะ หนึ่ง. แบบ Single Selection ก็จะมีการเขียนผังงานนะคะ การเขียนผังงานก็ได้แก่เงื่อนไขนะคะ แล้วก็คำสั่งนะคะคำสั่งภาษา Python ก็ได้แก่ if เงื่อนไขคำสั่งการทำงานนะคะ การทำงานคำสั่ง if จะเริ่มการพิสูจน์หรือตรวจสอบเงื่อนไข โดยถ้าผลการทำงานพิสูจน์หรือตรวจสอบเป็นจริง โปรแกรมจะทำงานตามคำสั่งการทำงานที่เขียนไว้ ก็ได้เข้ามาสู่ช่วงคำถามอีกเช่นเคยนะคะ คำถามมีอยู่ว่า รูปแบบโครงสร้างการทำงานของโปรแกรม แบบเลือกทำสามารถแบ่งออกได้กี่รูปแบบ Student เก่งมาก ๆ เลยค่ะ คำตอบก็คือ สาม รูปแบบดังนี้ แบบที่ หนึ่ง แบบ Single Selection แบบที่ สอง แบบ Double Selection แบบที่ สาม Multiple Selection ให้ Student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สี่สิบแปด นะคะ ตัวอย่างการเขียนคำสั่งควบคุมการทำงานแบบ Single Selection ต้องการเขียนโปรแกรมภาษา Python เพื่อตรวจสอบตัวเลขที่ผู้ใช้ป้อนข้อมูลทางแป้นพิมพ์ว่าเป็นเลขคู่โดยแสดงผลดังนี้นะคะ หนึ่ง. การออกแบบขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม ก็จะมีภาษาธรรมชาติ รหัสจำลอง และก็ผังงานนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษาใช้งานกันนะคะ ภาษาธรรมชาติก็จะเป็นการทำงานแบบใช้ภาษาไทยในการเขียนคำสั่งนะคะ เริ่มต้นที่ข้อ หนึ่ง เริ่มต้นการทำงาน สอง. นำเข้าข้อมูลตัวเลข สาม. ตรวจสอบเงื่อนไข โดยตัวเลขที่นำเข้าไปหารด้วย สอง แล้วเศษเท่ากับ ศูนย์ จริงหรือไม่ สี่. ถ้าเศษที่ได้เป็น ศูนย์ ให้แสดงเลขคู่ ห้า. ถ้าเศษไม่เท่ากับ ศูนย์ ให้จบการทำงาน รหัสจำลองนะคะ ก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษในการเขียนนะคะ หนึ่ง. Start สอง. Input number สาม. If number เปอร์เซ็นต์สอง สี่. Output เป็นเลขคู่ ห้า. Stop มาก็จะเป็นผังงานนะคะ โดยการใช้สัญลักษณ์เริ่มต้นที่ start สิ้นสุดที่ stop เหมือนเช่นเคยนะคะ Student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สี่สิบเก้า นะคะ การเขียนคำสั่งควบคุมการทำงานด้วยภาษา Python จากโปรแกรมข้างต้นสามารถอธิบายการทำงานได้ดังนี้ บรรทัดที่ หนึ่ง แสดงผล เครื่องหมายฟันหนู เครื่องหมายบวกบวกบวก แล้วก็ฟันหนูนะคะ บรรทัดที่ สอง แสดงผล เครื่องหมายฟันหนู ตรวจสอบเลขคู่ เครื่องหมายฟันหนู บรรทัดที่ สาม แสดงผลเครื่องหมายฟันหนู เครื่องหมายบวกบวกบวก แล้วก็เครื่องหมายฟันหนู บรรทัดที่ สี่ แสดงผล ฟันหนู ป้อนข้อมูลตัวเลข ฟันหนู และด้วยคำสั่ง input โปรแกรมจะหยุดให้ผู้ใช้งานได้ป้อนข้อมูล และเมื่อป้อนข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะถูกแปลงเป็นเลขจำนวนเต็มด้วยคำสั่ง int แล้วเก็บในตัวแปร number บรรทัดที่ ห้า แสดงผล ฟันหนู บวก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  ฟันหนู บรรทัดที่ หก ทำการพิสูจน์โดยการนำค่าที่เก็บอยู่ในตัวแปร number มาทำการหารโดยหารเอาเฉพาะเศษ แล้วพิสูจน์ว่ามีค่าเท่ากับศูนย์จริงหรือไม่ กรณีเป็นจริง ให้ทำบรรทัดที่ เจ็ด แต่กรณีเป็นเท็จ ให้ทำงานลำดับถัดไปในบรรทัดที่ แปด บรรทัดที่ เจ็ด แสดงผลเป็นเลขคู่ โดยบรรทัดที่ เจ็ด นี้ก็จะทำก็ต่อเมื่อพิสูจน์ผลบรรทัดที่ หก เป็นจริง บรรทัดที่ แปด แสดงผลเครื่องหมายบวกบวกบวกและจบการทำงาน Student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า ห้าสิบ นะคะ แบบ Double Selection เป็นลักษณะกระบวนการทำงานของโปรแกรม ที่ต้องมีการพิสูจน์เงื่อนไขหนึ่งครั้ง และหากผลพิสูจน์เงื่อนไขที่ได้ออกมาเป็นจริง ก็จะทำคำสั่งหนึ่ง หากเป็นเท็จ ก็จะทำอีกคำสั่งหนึ่ง ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ โดยมีลักษณะการเขียนผังงานและการควบคุมการทำงานของภาษา Python ได้ดังนี้ การเขียนผังงานเริ่มต้นที่เงื่อนไขคำสั่งนะคะ ถ้าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็มาดูจุดเชื่อมต่อแล้วก็คำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะคำสั่งภาษา Python if เงื่อนไขคำสั่งการทำงานนะคะ แล้วก็ else คำสั่งการทำงานนะคะ การทำงานของคำสั่ง if else นะคะ จะเริ่มจากการพิสูจน์หรือตรวจสอบเงื่อนไข if ถ้าผลจากการพิสูจน์หรือตรวจสอบเป็นจริง จะทำคำสั่งการทำงาน แต่ถ้าผลพิสูจน์หรือตรวจสอบแล้วเงื่อนไขเป็นเท็จ จะทำคำสั่งการทำงานหลังจาก else แบบ Multiple Selection เป็นลักษณะกระบวนการทำงานของโปรแกรม ที่ต้องมีการพิสูจน์เงื่อนไขหลายเงื่อนไข ทั้งนี้ในการพิสูจน์แต่ละเงื่อนไขนั้น จะเริ่มจากการพิสูจน์เงื่อนไขแรก หากได้ผลเป็นจริง ก็จะทำงานตามวัตถุประสงค์ของเงื่อนไขนั้น และไม่ต้องพิสูจน์เงื่อนไขต่อไป หากได้ผลเป็นเท็จ ก็จะต้องพิสูจน์เงื่อนไขถัดไป และเมื่อได้ผลเป็นจริง ก็ทำงานตามวัตถุประสงค์ของเงื่อนไขนั้น และไม่ต้องพิสูจน์เงื่อนไขต่อไป แต่หากได้ผลเป็นเท็จอีกแล้ว ก็จะต้องพิสูจน์เงื่อนไขถัดไป ซึ่งมีการทำงานในลักษณะนี้ที่กล่าวมาเรื่อยๆ ยกเว้นเงื่อนไขสุดท้ายที่ไม่ต้องพิสูจน์ เพราะเมื่อเงื่อนไขใดๆไม่เข้าเลยนะคะ ก็จะตรงกับเงื่อนไขสุดท้ายอัตโนมัติ ดังนั้นเงื่อนไขสุดท้ายจึงไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ โดยสามารถแก้ไขปัญหาโดยใช้คำสั่ง if else else ซึ่งมีลักษณะการเขียนผังงาน และควบคุมคำสั่งการทำงานภาษา Python ได้ดังนี้ การเขียนคำสั่งควบคุมการทำงานตามโครงสร้างแบบ multiple selection การเขียนผังงานนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ เงื่อนไขที่หนึ่งคำสั่งที่หนึ่งเงื่อนไขที่สองคำสั่งที่สองนะคะคำสั่ง end นะคะ แล้วก็จุดเชื่อมต่อ ก็มาดูว่าเงื่อนไขนั้นเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง ตามที่อธิบายกล่าวข้างต้นมานะคะ ก็ดูตามเงื่อนไข เราจะมีการเขียนผังงาน แล้วก็เขียนคำสั่งภาษา Python ก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำงานเนาะ เราต้องมีการวาด flowchart หรือแผนงานก่อนที่จะปฏิบัติในการเขียนโปรแกรมผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์จริงนะคะ ทบทวนนะคะ วันนี้topic ของเราคือ โครงสร้างการทำงานแบบเลือกทำ selection structure เป็นการเลียนแบบนะคะในส่วนของการทำงานหรือว่าโครงสร้างที่เป็นแบบมีเงื่อนไข และเป็นลักษณะการทำงานที่มีกระบวนการนะคะ ก็จะสามารถแบ่งออกได้ สาม ลักษณะก็คือลักษณะที่หนึ่งนะคะแบบ single selection นะคะ ก็จะมีในส่วนของลักษณะการทำงานของโปรแกรม ที่ต้องมีการพิสูจน์เงื่อนไข หนึ่ง ครั้งนะคะ หากพิสูจน์แล้วเงื่อนไขออกมาเป็นจริง ก็ทำงานตามวัตถุประสงค์นะคะ สอง แบบ Double Selection นะคะ เป็นลักษณะกระบวนการทำงานของโปรแกรม ที่ต้องมีการพิสูจน์เงื่อนไข หนึ่ง ครั้ง และหากผลพิสูจน์เงื่อนไขที่ได้ออกมาเป็นจริง ก็ทำตามคำสั่งหนึ่ง หากเงื่อนไขเป็นเท็จก็ทำตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ โดยมีลักษณะการเขียนแผนงานคำสั่งควบคุม สาม แบบ Multiple Selection เป็นลักษณะกระบวนการการทำงานของโปรแกรมนะคะ ที่ต้องมีการพิสูจน์เงื่อนไขหลายเงื่อนไข ทั้งนี้ในการพิสูจน์แต่ละเงื่อนไขนั้น จะเริ่มจากการพิสูจน์เงื่อนไขแรก หากทำได้แล้วผลเป็นจริงนะคะ ก็จะทำตามวัตถุประสงค์ของเงื่อนไขนั้น โดยไม่ต้องมีการพิสูจน์เงื่อนไขต่อไปนะคะ หากทำได้แล้วเป็นเท็จ ก็จะต้องพิสูจน์เงื่อนไขถัดไปนะคะ และเมื่อได้ผลเป็นจริงแล้ว ก็ทำงานตามวัตถุประสงค์ของปกตินะคะ สรุปนะคะ ภาษา Python เป็นภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเขียนโปรแกรม ไปจนถึงการประยุกต์ใช้ในระดับสูง โครงสร้างการทำงานแบบเลือกทำ เป็นลักษณะการทำงานของโปรแกรมที่มีกระบวนการทำงาน ที่ต้องมีการตัดสินใจ หรือต้องมีการพิสูจน์ตรวจสอบเงื่อนไขใด ๆ เสียก่อน มาดูในส่วนของแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของสัปดาห์นี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน สอง ข้อนะคะ ข้อที่ หนึ่ง รูปแบบโครงสร้างการทำงานของโปรแกรมแบบเลือกทำ สามารถแบ่งออกได้กี่รูปแบบอะไรบ้าง สอง เขียนอธิบายการทำงานโครงสร้างการทำงานแบบเลือกทำมาตามความเข้าใจ ขอ ห้า บรรทัดขึ้นไปนะคะ หากใครมีอะไรสงสัย สามารถติดต่อสอบถาม teacher ได้ผ่านทางไลน์กรุ๊ปหรือใน Google Classroom วันนี้สิ้นสุดการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ พบกับ teacher ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ